สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องหวานจ๋อย Channel นะคะ วันนี้หวานจะเปิดช่องใหม่นั่นก็คือหวานจ๋อยรีวิวนะคะ โดย อี พี แรกนี้หวานจะรีวิวบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ออรินจิอยู่ที่สะพานควายนะคะ ซึ่งบุฟเฟ่นี้มีสองสาขา นั่นคือสาขาที่หนึ่งคือสาขาสะพานควายนะคะ แล้วก็สาขาที่สองคือพหลโยธินสิบเอ็ดนะคะ แต่วันนี้หวานจะไปที่สาขาที่หนึ่ง แต่ทุกคนก่อนจะไปกินนั้นทุกคนจะต้องจองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้นะคะ ทุกคนจะต้องจองก่อน และบุฟเฟ่นี้ทั้งหมด มีปลาแซลมอน มีเนื้อ ดีมาก ทั้งหมดนี้ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นยังไงนั้นไปเลย ทุกคนเห็นไหม นี่นี่ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสะพานลอยนะคะ เกือบลืมบอกทุกคนเลยนะคะว่าถ้าจะมากินตรงสี่แยกนะคะ เราต้องฝากรถไว้ที่บิ๊กซี ตรงนี้นะครับ บิ๊กซีจอดรถฟรีสี่ชั่วโมงสิบบาทนะคะ แล้วก็เดินไปนะคะตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะทุกคน ออเรนจิ เราก็มาจองไว้แล้วก็บอกชื่อเขานะคะ แล้วเขาก็เช็คโต๊ะให้ ว้าว บรรยากาศในร้าน นี่คือทางเข้า รอแป๊บหนึ่ง ทุกคนคะ ตอนนี้เราต้องรอโต๊ะนะคะ เราต้องรอโต๊ะแป๊บหนึ่งทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาดูโต๊ะ นี่โต๊ะของเรา ที่หวานสั่งหวานจะสั่งเป็นแบบนี้นะคะ มันได้อรรถรสมากกว่า แล้วเขาก็มาเสิร์ฟน้ำ แล้วหวานสั่งเป็นน้ำลิ้นจี่ เดี๋ยวรอดูอาหารค่ะ และน้ำพริกนะคะ ใช่ น้ำจิ้ม เออ ก็มีน้ำจิ้มแบบนี้ แล้วก็ที่ปรุงอยู่ก็แบบนี้นะครับ ที่เด็ดเลยนะก็คือเกลือนี้ ดีมากค่ะทุกคน และนี่คือน้ำจิ้ม นี่คือสาหร่ายวากาเมะที่เราสั่ง และนี่เนื้อ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งกันนะลงแล้วนะคะ ว้าว อันนี้น่าจะเรียกเนื้ออะไรนะ น่าจะเป็นเนื้อใบพายนะคะ เนื้อดีมากนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ น่ากินมาก ทุกคนคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นเมนู แล้วก็อยากได้อะไรติ๊กเลย จะบอกว่านี่ วากิวลายหินอ่อนดีมาก นี่ก็เป็นเมนูผักนะคะ แบบซาซิมิ นี่ เยอะแยะ มาแล้ว ทุกคนค่ะ นี่คือเนื้อลายหินอ่อนค่ะ นี่คือเนื้อลายหินอ่อน น่าจะละลายในปาก และนี่คือเนื้อลูกเต๋า ไม่เป็นสุกแล้ว คนค่ะ นี่เราจะมากินเนื้อ เนื้อลายหินอ่อนของจานนี้นะคะ นี่ ก็คือสุกแล้ว กล้องอยู่ไหน เราจะมาชิมกัน อืม ดีมาก ละลายในปากเลยค่ะทุกคน คุ้มมากกับราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้า ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนดูความเนื้อหด กับ อืม ว้าว ทุกคนได้กลิ่นไหมคะ อยากบอกว่ามันดีมาก ณ เวลานี้เรียงแล้วจ้ะ รอไอติมค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่รถแล้ว เนื่องจากอิ่มมาก ดังนั้นก็ขอปิดคลิป อี พี หนึ่ง บุฟเฟ่ออเรนจิไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าหวานจะไปกินอะไรอีกนั้นเดี๋ยวจะรีวิวให้ใหม่นะคะ ออเรนจิวันนี้อิ่มมากๆ แล้วก็เนื้อดีมากๆ อย่าลืมนะคะ เนื้อวัวลายหินอ่อน ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นบุฟเฟ่นะคะ ให้คะแนนเต็ม สิบ ไปเลยจ้า โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอปิดคลิปเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนเกือบลืมไปว่า เฉพาะเงินจ่ายเงินสดนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดว่าจ่ายบัตรเครดิตนั้นราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ดังนั้นเตรียมเงินสดเลยนะจ้า ไปจริงๆละ บ๊ายบาย